สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคย ในช่อง Garykorat นะคะ
ฮะ ไปไหมเนี่ย ไปไหม
วันนี้เราจะพากันไปงมหอยกันนะคะ กับจักรยานคู่ใจ นะ
มาแต่ไว้
นี่ อุปกรณ์นะคะ ไปกันเลยจ้า ใกล้จะถึงแล้วบ่อน้ำ ในอุปกรณ์ของเรา อ่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็ถึงแล้วนะคะ คลองของเรา นี่แหละที่เราจะมา จับหอยเชอรี่กันนะคะ บรรยากาศบ้านทุ่ง ตอนเย็นๆ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ค่ะ ก็นี่นะคะ เรากำลังทำการใส่ปลาไหลกันก่อน ขั้นตอนแรก ลงไปดีๆนะ โอ้โอ้ลื่นตกน้ำ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการ ใส่ปลาไหลกันก่อนนะคะ หอยเชอรี่ยังไม่ลอยขึ้นมาเลย เราหารูมันก่อน หารูปลาไหลก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ลงไป เห็นรูไหม ก็จะมีเบ็ดไม้ไผ่นะคะ กับเหยื่อ แล้วเบ็ดเกี่ยวเหยื่อ
ใหญ่
แล้วเรา
ตัวใหญ่
เราก็จะแหย่ลงไปในรูปลาไหลนะคะ ปักไว้ประมาณนานไหม ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งคันนะคะ <laughs>
ลื่นมาก
ตอนนี้ก็จะเป็นรูที่สองนะคะทุกคน กำลังใส่ อุ้ย เสียงอะไร เสียงปลา ปลาตีน้ำ ตอนนี้ก็เราก็ใส่มาสองคันแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ครบสิบคันแล้วนะคะ น่าจะทิ้งไว้ประมาณเช้านะคะ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ ก็มาดูกันตอนเช้านะคะ ล่าสุด ตกน้ำไปแล้วค่ะ ทุกคน <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จอยบ๊ายบายหน่อย ตกน้ำไปแล้ว <laughs>
เฮ้ย
บ๊ายบายดุยดุยค่ะ โอ้โอ้โอ้นั่นนั่นลื่นลื่นลื่น
ยังยัง จะลงไปทำไมอ่ะ
ตอนนี้เราก็ตักหอยกันอยู่นะคะ
หอย
นี่ เห็นไหมคะทุกคน ไม่รู้จะได้เปล่า โอ้ได้อยู่ นี่เต็มเลย เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ ต้องถอยหลังไปก่อน ลื่นมาก โอ้ย ได้แล้ว ดูนะคะทุกคน หอยเชอรี่ แล้วก็มีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย
ปลาซิวหลังหลายเด้อปลาซิว
<laughs> นี่ ได้มาแล้วนะคะทุกคนหอยเชอรี่ นี่ นี่นะคะทุกคนหอยเชอรี่ นี่ ได้เยอะมาก ตักแป๊บเดียวเองเห็นไหม ได้เต็มเลย
หลังเมื่อกี้นะ
ใช่ เก่งไหม นี่นะคะทุกคน ยอดแล้วหอยเชอรี่ นี่นะคะทุกคนหอยเชอรี่
เหยื่อมืดละ
หรือหอยโข่งนั่นเอง นี่ตัวอย่างใหญ่
Nidอยู่กระถัง
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเราอีกเช่นเคยกับช่อง Garykorat นะคะ วันนี้เห็นอะไรข้างหลังเราไหมเอ่ยเป็นเครื่องสีข้าวเฉพาะกิจนะทุกคน จะมีไว้ แถวนี้เขาก็จะมีกับทุกบ้านนะคะ เวลาเกี่ยวข้าวมา ได้ข้าวมาเราก็จะมาสี กันเองนะคะ เป็นยังไงนั้นไปตามดูกันเลย ไปเลยจ้า นี่นะคะ เครื่องสีข้าว นะทุกคน ถ่ายลง YouTube เครื่องสีข้าว
อืม
เครื่องสีข้าวเฉพาะกิจ เครื่องสีข้าวเฉพาะกิจนะทุกคน มีเกือบทุกบ้านเลย ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ดุยดุย